สวัสดีค่ะทุกคนที่อยู่ทั่วโลกค่ะ Poona USA Channel นะคะ ตอนนี้ปูนามาที่สนามบินค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะเช็ค กระเป๋านะคะ แต่ว่าเราต้องมาใช้สตาร์ทเครื่องตรงนี้นะคะ เพื่อเอา ticket นะคะ มาเช็คอินตรงนี้นะคะ คุณสามีกำลังเช็คอินอยู่ วันนี้เราจะเดินทางไปที่รัฐ Country Music นะคะ อ้าวร้องไห้แล้วลูกเอ๋ย ฤกษ์งามยามดี คนไม่ค่อยเยอะนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 2 โมง เดี๋ยวเราจะเช็คอินกัน ไม่ใช่เช็คอิน เดี๋ยวเราก็จะโหลดกับไปเช็คกระเป๋ากัน ได้แล้ว ได้ตั๋วเครื่องบินแล้วนะคะ เราพิมพ์เอาเรียบร้อยแล้ว กระเป๋าเดินทางใบเดียวนะคะ Southwest นี่เราไม่ต้องเสียค่ากระเป๋านะคะ เมื่อครั้งที่แล้วปูนาไปเท็กซัส เสียทุกอย่างเลย แม้แต่ที่นั่งก็ต้องเสียนะคะ เสียทุกอย่างเลย คิดเงินทุกอย่างเลยค่ะ ดี Southwest แต่ว่าอย่าให้เกิน 50 พาว Southwest ให้อนุญาตให้กระเป๋าเดินทางคนละใบนะคะ แล้วก็ carry คนละใบ แต่ American Airlines ทุกคน carry ก็คนเขาไม่อยากจะเสียเงินไง เขาก็ยัดของใส่ไอ้ carry-on โอ้โห เลยทีนี้เครื่องก็เต็มค่ะ เพราะว่า carry-on เยอะมาก พอไปถึงจะขึ้นเครื่องบินเขาไม่อนุญาตให้ขึ้นค่ะ เพราะว่า carry-on มันไม่มีที่เขาก็ต้องโหลดอยู่ดีฮ่อเสียทุกอย่างนะคะ ทุกวันนี้เสียทุกอย่างจริงๆข้าวยากหมากแพงของขึ้นหมด เราจะเอากระเป๋าไปชั่งนะคะ ตอนนี้เช็ค Security เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็มานั่งรอขึ้นเครื่องกันนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูปลาค่ะ ดูปลา มันใช่ปลาอะไรเดียทำไมเขาสวยงามขนาดนี้ โอ้ ดูสิ สวยมากเลยอ่ะ ปลาทูก็ไม่ใช่เนาะ แล้วก็มีลายด้วยนะทุกคน เออ ตัวนี้น่ารัก โอ้ มีแต่ตัวงามๆเนาะอควาริมเอาเข้าไปแล้วก็กลัวกล้องนี่มาแล้วมาแล้วตัวนี้มันชอบเล่นกับกล้อง Pompano น่าจะเป็น pompano หรือเปล่า เออ ใช่ใช่ปลา pompano ปลาจาระเม็ดปลาจาระเม็ดทุกคนปลาจาระเม็ดน่าจะใช่ ถ้าปลาจาระเม็ดทำไมเขาเป็นลาย เออ สวยจังเลย นี่ค่ะ security เพิ่งเช็ค security นะคะ เพิ่งเสร็จแล้วก็นี่ก็เลยมานั่งทานอาหารกันตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องนะคะ Southwest Airlines นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่เราก็มานั่งทานอาหารกันค่ะ เนี่ย ตอนนี้สั่งอาหารกันอยู่นะคะ กับหลานๆนะคะ เราจะไปที่เมือง Country Music นะคะเออ เตรียมเรียบร้อยใส่หมวกนะ คะ
When she told me, she's like, "When's your flight on Friday?"
อุ้ยดูตู้ปลา
I'm like, 4:30. When's yours? She's like,
สวยมากเลยอะ
4:40. What airline are you taking? I'm like, Southwest.
ตอนนี้เรากำลัง นั่งรอรับประทาน
What are you taking? She's like, Southwest.
อาหาร
I'm like, shut the fuck up. She's like, I'm coming to fuck with Keith. I'm like, I won't tell him anything.
No, it scared me. I love
I know, babe, I saw you. You jumped out of your skin.
You taking pictures of you or us?
Yeah, I'm eating and as I'm mid bite.
Video. Show them the video of the
Adult, this is adult,
Yeah, you know, definitely.
<laughs> not kid เลย
Yeah. They're the same chicken tenders as kids.
โอเค
They're just $3.
No, I'm sure she got more tenders.
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วอาหารมาแล้วค่ะ
There's four. She got an extra tender for $3.
Yeah.
It ain't Publix, man. But it'll do.
อืม Here, help me, come on guy, get it.
Oh, I had
Yeah.
my fill.
Come on, get.
I had Chinese food at 12.
You have Chinese today?
I left over Chinese food.
Oh, did the girl came you to massage?
I haven't called her yet. I haven't gotten a massage since.
Oh, okay. Me too.
I need to call her.
Me too. Me too. I didn't call her yet.
After this, maybe I'll get one because I feel like I'm gonna take quite the beating this weekend.
Yeah.
My body's not used to it.
ตอนนี้เรายังรอเครื่องบินอยู่นะคะ เครื่องบินยังไม่ออกนะคะ
Men,
อือฮึ This
women.
Okay, I show you. I show you, okay? They give me dirty look though.
I mean, they were scared of you. You.
And I thought ไปละ Oh, I'm so sorry, sir. <laughs> เข้าห้องน้ำผิด เข้าห้องน้ำออกจากห้องน้ำแล้วก็
I got like a bill collector calling me the whole time.
เดิน เข้าไปห้องน้ำผู้ชายทุกคน
3 years. And then I keep getting these.
โอ้ ผู้ชายตกใจหมดเลย ผู้ชายกำลังยืนเยี่ยวกันอยู่กรีดตอนนี้เรากำลังจะมาที่บาร์นะคะ มาที่บาร์เนี่ยกำลังจะมาหาเครื่องดื่มกันเมื่อกี้ทานข้าวเสร็จเรียบร้อย ตอนนี้เราจะมาดื่ม รอเครื่องบินอยู่ค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นเครื่องค่ะกำลังจะไปขึ้นเครื่องกันนะคะ คนไม่เยอะเลย โอเค เดี๋ยวเราจะ
Hi, how you doing?
ไป
Yeah, just two regular.
คนยังไม่มาเลยดูสิ เราชิดแรกเลยอะตอนนี้ hurry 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 people coming.
I know. I gotta put my bag on.
<laughs> นี่ เราได้นั่งติดกับประตูนะคะ เราจะนั่งชั้นแรกนะคะ ชั้นแรกค่ะ
Said it was 5.
มาถึงที่สนามบินเรียบร้อยนะคะ เราก็เอากระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้เรากำลังจะไปขึ้น Uber กันนะคะ เพื่อที่จะไปที่ Airbnb นะคะ เพราะว่าเรามีญาติอยู่ตรง Airbnb รออยู่นะคะ เรากำลังจะลงไปที่ข้างล่างนะคะ เพื่อจะไปรอ รถ Uber นะคะ Daddy, are you okay?